Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน
Daily Laws for your daily life รายการพอดแคสต์ที่จะมาชวนคุณคุยเรื่องกฎหมายเหมือนคุณนั่งคุยกับเพื่อนทนายของคุณเองครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน วันนี้กลับมาพบกับผม ออฟละเนตคุณภูมิภูมิพงษ์และคุณแนทอติชาติอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณภูมิคุณแนทครับ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับในวันนี้
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับในวีคที่ผ่านมา
ในวีคที่ผ่านมาก็ยังเป็นวีคที่มีโควิด แล้วก็ตลาดหุ้นผันผวนมากครับผม ซึ่งถ้าถามผมนะ
ครับ
โควิดเนี่ยผมเฉยๆ แต่ตลาดหุ้นผันผวนเนี่ยกูเซ็งมากเลยครับผม
ครับ <laughs> วันนี้เรามาคุยอะไรกันดีครับ คุณภูมิ
วันนี้เรามาคุยเรื่องดาราคนหนึ่งครับผม ที่เขาผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเขาน่าจะอัพสตอรี่เนี่ยแล้วก็โฆษณาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ซึ่งดาราคนนี้มีชื่อที่เป็นขนมเหนียวๆที่คล้ายๆตังเม
อืม
อ่า ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ต้องติดก้นด้วยปะ
เออ แบบติดเหนียวมากอ่ะ เหนียวมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะ ซึ่งเรา
นอกจาก
อ่ะครับคุณอ๊อฟ
นอกจาก นอกจากที่จะเป็นไอโฆษณาสตอรี่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการไลฟ์ด้วยนะ ไลฟ์สดแล้วก็เอออาจจะทำเป็นเหมือน
อ้าวเหรอครับ
Instagram ที วี หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่เป็นเฟซ
อ่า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 ครับ
Facebook Live เนี่ย ชัวร์แน่ๆ น่าจะเป็น
เรียกว่า
อ่า
Facebook Live
จะขึ้นว่าจะ keep watching หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
แต่ว่าก็คือไม่ว่าจะทำวิธีไหนอ่ะ ก็คือเป็นการโฆษณาตัวผลิตภัณฑ์ที่เขาเป็นคนสร้างสรรค์ขึ้นมา
อ่า
อาหารเสริมอาหารเสริม
อ้าวผมผมผมเพิ่งรู้ครับว่านี่เป็นผลิตภัณฑ์เขาเอง <laughs> นี่ผมนึกว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่
อ่าครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ของเขาเองครับ
เขาเป็นคนคิดค้นของเขาเอง
ครับ
ซึ่งอันนี้ผมผมต้องบอกก่อนว่าผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยลองนะ
เอาใช่เหรอ
เฮ้ย
คุณอ๊อฟผมผมว่าคุณเราเล่าเรื่องก่อนไหมว่าเขาขายอะไรยังไง
เออ
เพราะว่าผมเนี่ย
ครับ
รู้แค่ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้น
ครับ
อ่ะครับเรื่องมันคือไงครับ
ครับ ก็คือจริงๆแล้วดาราท่านนี้เนี่ยก็ออกมาจริงๆแล้วเขาเนี่ยมี social activity เป็นแบบเหมือนออกกำลังกายกินอาหารดี
เฮ้ย เมื่อก่อนผมก็ follow เขาครับ
เออเขาแบบออกกำลังกายกินอาหารดี รู้สึกว่าอยากจะให้ตัวอ่าทุกๆคนน่ะรณรงค์ให้ทุกคนน่ะสามหันมารักษาสุขภาพตัวเอง โดยการที่จะดูแลตัวเองจากการออกกำลังกายกินอาหารดีๆ กินอาหารเสริมดีๆ บางอย่าง ซึ่งพอหลังจากที่เขาเนี่ยได้เหมือนผมไม่ได้จำไม่ได้ว่าแบบกีฬาประเภทอะไร แต่น่าจะเป็นโยคะ ถูกต้องไหม
อ่าครับ
น่าจะเป็นโยคะฟิตเนสอะไรประมาณนี้แล้ว ก็
Yoga and Me ด้วยครับ
เออ แล้วก็พอนั้นเสร็จ <laughs> ก็ มีการคิดค้นว่าจะทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรเงี้ยขึ้นมา
ครับ ครับ
ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คืออาหารเสริมเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าเขามีกี่ผลิตภัณฑ์
ครับ
แต่ว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ย เท่าที่ผมทราบแล้วผมเคยลองชิมเนี่ย ก็คือเขาทำไอตัว Powerball
อืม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 
Powerball ครับ
Powerball ของ Powerball ของดาราท่านเนี้ย คือแบบเหมือนเป็น
คือกินหลังออกกำลังกายกินก่อนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าอะไรน่ะ คือคล้ายๆว่า
ฮะ เหมือน Pre-workout อย่างเงี้ยเหรอ
มันจะเป็นคล้ายๆเหมือน มันเหมือนคล้ายๆ
ใช่ใช่ใช่มันเหมือนเป็นธัญพืชอบอัดเป็นก้อนผสมอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ โอเค เข้าใจได้ครับ
ก็คือคล้ายๆลูกประมาณ Ferrero Rocher อ่ะ
อือฮึ
อา
อ่า แล้วพอนั้นเสร็จปุ๊บ ข้างในมันก็จะเป็น อ่า ไม่ว่าจะเป็นถั่ว อัลมอนด์ แมคคาเดเมีย หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย บดเข้า
ครับ
อินทผลัม
เออ เออ อินทผลัมบ้าง หรือว่ามีส่วนของกล้วย กล้วยหอมอัดเข้าไปแบบเหมือนกล้วยตากอัดเข้าไปอ่ะ
แบบอัด energy ที่เป็นแบบคาร์โบไฮเดรตย่อยง่ายเพื่อ
อืม
เออ
มีพลังในการทำออกกำลังกาย
แบบ
ใช่
พร้อมพร้อม
อ่าครับ
ใช่ อันเนี้ยคือผลิตภัณฑ์ที่ผมเคยลอง ซึ่งถามว่าผมกินหนึ่งอันแล้วอยู่ได้ทั้งวันหรือเปล่าแบบที่เขาเหมือนพยายามจะบอกว่า เนี่ยเขากินวันละก่อนออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายกินแค่หนึ่งเม็ดเนี่ยเขาอิ่มแบบ อิ่มเลย มีรู้สึกพลัง
มึงแดกน้ำเยอะเปล่า <laughs> ครับ
แล้วผมว่าไม่ผมกินไปผมว่าอืมอร่อย แล้วก็กินเม็ดต่อไป แล้วก็กินเม็ดต่อไป
เออ คือเขาโฆษณาว่าไอ้
<laughs> เออ
Powerball เขาได้กินอันนึงแล้วอยู่ทั้งวัน สำหรับเขา
ไม่ใช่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  ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องแบบอยู่ได้ทั้งวันหรือเปล่าแต่คล้ายๆว่ากินแล้วมันจะแบบไม่ค่อยหิว
อยู่ท้อง อ่า
อยู่ท้องอะไรเงี้ย ซึ่งผมกินเข้าไปก็น่าจะวันนั้นสามสี่ลูกอ่ะ
ครับ
ก็อร่อยดีก็แบบ
ก็ยัง ครับ
<laughs> ก็ยังหิวแล้วก็ไปกินข้าวต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> อะไรประมาณนั้นแต่มันแล้วแต่คนผมผมผมไม่เพราะว่าผมอาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะตัวอ้วนด้วยก็เลยแบบ
อ่า ครับครับ
เคมเหรอเคมมึงเคมเหรอ
กินได้อยู่ เออ
Disclaimer Disclaimer ครับ
<laughs> อะไรประมาณนี้
อ่า
ซึ่งถามว่ามันช่วยได้มากน้อยขนาดไหน อันนี้ผมว่าเราจะไปบอกว่ามันไม่มีประสิทธิภาพเลยเนี่ย ผมว่ามันก็อาจจะไม่ไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเสมอไป เพราะเขาก็อาจจะเลือกของดีๆมาใส่ในไอ้ Powerball แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้ Powerball เนี่ย ราคาสูงนะ เม็ด
ครับ
อืม
นึงเนี่ย เม็ดนึงเนี่ย น่าจะมีหลักห้าสิบหกสิบบาทอะ
อ่า ครับ
เออ แล้วคือกินแบบเคี้ยวกึ่งหมดแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีสองสามนาที คือแบบเอาง่ายๆว่า
จะ จะ
<laughs> เอาง่ายๆว่าแพง
ราคาใกล้ถุงยางอ่ะอะ
ก็ถือว่าเป็น
คือถุงยางใช้ได้เป็นชั่วโมงอ่ะ อันนี้แบบสามสี่อึกไป
เคียเป็นชั่วโมงแล้ววะ
อ่ะ <laughs> ครับ
ครับ นั่นแหละก็ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมเคยลองแต่ว่าในส่วนของพวกอาหารเสริมอื่นๆเนี่ยผมก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่มีประสบการณ์ที่ได้ได้ลองเพราะว่า
อืม
ผมนึกว่าคุณออฟอะลองเพื่อที่อยากแบบเหนียงหายตาสองชั้น
ครับ
<laughs> อาจจะไม่ใช่เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าสรรพคุณแบบนั้นมันสามารถทำได้จริงหรือไม่จริงยังไงแต่
คุณออฟอยาก
อืม
ว่า
ลองเพราะอยากอิ่ม
ใช่ใช่อยากลองเพราะว่าอยากกินว่ามันอร่อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อาครับ
ไอ้ Powerball เนี่ยเอ้ยรสชาติมันโอเคนะกินเป็นขนมได้แต่คือกินมากๆมันก็อ้วนอ่ะผมว่าเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ น่าจะแบบ high calorie เหมือนกันน่ะ
แต่มันก็พูดยากนะ
ถ้ามึงเล่นแดกสี่ห้าเม็ดอ่ะ
<laughs> เพราะว่า Ferrero อันหนึ่งก็อาจจะแคลอรี่ใกล้กัน <chuckles>
<laughs> ใช่
กินแล้วสรุปมันเฟอร์เรโรอร่อยกว่าไหมครับ
อันแน่นอน <laughs> อร่อยกว่าหวานมันกรอบ
เรียกว่าถูกปากมากกว่าดีกว่า ถูกปากมากกว่าดีกว่า เราไม่รู้อร่อยกว่าไม่อร่อยกว่า
งั้นก็กินเฟอร์เรโรไปเลยดีกว่าถ้าเกิดเม็ดละห้าสิบแล้วอ่ะ
เออ ซึ่งได้สามชิ้นเลยนะ
อร่อยกว่าด้วย
อ่า ไม่ เราเราไม่พูดถึงเรื่องรสชาติกับอะไรแล้วกัน
ครับ
แต่เขาเนี่ยโดนร้องเรียนใช่ปะ
เข้าใจว่าน่าจะโดนร้องเรียนบวกกับโดนตรวจสอบหรือว่าโดนจับได้นั่นแหละ
อ่าครับ
คือ ต้องบอกก่อนว่าองค์การอาหารและยาหรืออย.ที่เรารู้จักกันเนี่ยที่เขามีหน้าที่ควบคุมผลิตภัณฑ์อาหารเอยยาเอยอะไรเนี่ย
ครับ
เขาก็เป็นหน่วยงานที่คอยกำกับดูแลเพื่อความปลอดภัยของประชาชนแบบเราๆเนี่ยแหละว่า
ครับ
เฮ้ยอาหารที่มาขายให้ประชาชนเนี่ยมันถูกสุขลักษณะ ถูกหลักโภชนาการหรือว่ามีสรรพคุณที่อธิบายไว้ข้างกล่องหรือว่าข้างผลิตภัณฑ์นั้นน่ะ
งั้น
ครบหรือเปล่า
ขอแป๊บนึงคุณอ๊อฟ
กล่องนี้คือรู้เรื่องสามกล่องคือแบบกราบสวัสดีเลยค่ะ รีวิวรัวๆกรอบหน้าชัดเหนียงหาย
เฮ้ยไทย
หน้ายกตาที่เคยหนังตาตกก็เป็นตาสองชั้นเป็นรอย
อันนี้ใช่ไหม
อันนั้นแหละครับคุณหนุ่มครับ
โอเคครับ
เอาจบไม่จบไม่จบ
ครับก็
อ่าครับ
อันนั้นน่ะเป็นเป็น ตัวอย่างโฆษณาแล้วกันว่าแบบโอเคมันมีประมาณนั้นน่ะแต่ว่า
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งโฆษณา
ส่วนหนึ่งของโฆษณาแต่ว่าสิ่งที่เขากำลังจะบอกก็คืออย.เนี่ยก็เข้ามากำกับดูแลตัวผลิตภัณฑ์เนี้ยเพราะว่าเข้าใจว่า หนึ่งเขาขายดีมาก เขาขายดีมากๆแล้วก็มีประชาชนที่ซื้อเขาเนี่ยเยอะคนรู้จักผมเนี่ยก็มีพูดถึงแบบหลายๆคนว่าแบบเฮ้ย
อ่า ครับ
ผลิตภัณฑ์นี้มันดีจริงๆด้วย
เหนียงหาย เหนียงหาย
เฮ้ยผมแปลกใจ ผมแปลกใจมากที่ตอนนี้แม่ผมยังไม่ซื้ออ่ะ
เออ
ปกติอะไรพวกเนี้ยผมต้องเห็นที่บ้านหมดแล้วเว้ย <laughs> คือแบบ
<laughs> ครับ
เออ
มาเรื่องโปรเซสของการถูกถูกจับตาของเขาก็คือ
ครับ นั่นแหละครับ
ตัว ดาราท่านนี้เนี่ยหลังจากที่มีการโฆษณามีคนเข้าไปติดตามเยอะ
ครับ
ก็ถึงคราวของคนที่เป็นผู้กำกับดูแล จะคอยไปติดตามดูแล้วบ้าง
เฮ้ยคุณออฟ
ครับ
ก็คือ อืม
ผมขอแทรกนิดนึงครับผมไปเจอแล้วว่าไออันเนี้ยไม่ใช่ตัว Powerball ที่คุณออฟบอกเป็นเครื่องดื่มชงเป็นผงชื่อว่าไม่พูดชื่อแล้วกันนะ
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อ่านว่า botera อะ
อา
สวยทรงพลังอ่าประมาณนี้ครับ
ๆๆครับ ครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าข้างในประกอบด้วยอะไร เพราะเราไม่เคยลอง แต่ว่า
ครับ
ด้วยเรื่องเนี้ย มันแบบมีการโฆษณาว่าแบบสรรพคุณของมันเป็นอย่างที่คุณภูมิเปิดนั่นแหละว่าแบบ โอเค
ตาสองชั้น
ตาสองชั้น เอยเหนียงหาย
ยกหน้า
นู่นนี่นั่นเนี่ย ก็กลับเข้ามาว่า
อ่าครับ
เฮ้ย การโฆษณาอาหารแบบเนี้ย หรือว่าการโฆษณาผลิตภัณฑ์แบบเนี้ย มันเกินจริงไปหรือเปล่า มันมีหลักฐานพิสูจน์ไหม ว่ามันสามารถจริง
อืม
แบบเนี้ย มันก็ไปเข้าความผิดตามพรบอาหาร
มันโอ้อวดเกินไปใช่ไหมครับ
ว่า ใช่ว่า ว่าแบบ เฮ้ย การทำแบบเนี้ย การที่เราโฆษณาคุณประโยชน์ คุณภาพ หรือว่าสรรพคุณของอาหาร มันไม่
ครับ
หรือว่าหลอกลวงทำให้เกิดความเชื่อแบบเนี้ย
อืม
มันก็มีโทษตามพรบนั้น
อ่าครับ
เอ่อ ทางองค์การอาหารและยาเนี่ย หรือว่า อย. เขาก็เข้ามา เข้ามากำกับดูแลดาราท่านเนี่ย
ครับ
เรื่องมันก็เป็นประมาณนี้แหละครับว่า เออ เขาเนี่ยเคยโดนมากกว่า เจ็ดแปด คดีหรืออะไรประมาณเนี้ย
อ่าครับ
คือโดนหลายเรื่องแล้ว ไม่ใช่เรื่องเนี้ยเรื่องเดียว แล้วก็มีหลายครั้งที่เขาถูกร้องเรียน
ครับ
แล้วก็ถูกดำเนินคดี แต่ว่าก็ยังมีการโฆษณาแบบเนี้ยต่อๆไป
อืม
ครับ
ครับซึ่งตอนแรกเราผมขอ mention เกี่ยวกับข้อกฎหมายก่อนเนาะว่าที่เขาโดนเนี่ยเป็นข้อกฎหมายที่เป็นปัญหาที่อาจจะมีผลจากการโฆษณาของเขาเนี่ยคือเป็นข้อกฎหมายไม่ใช่ประมวลแพ่งหรืออาญาที่คุณปกติอะครับคุณต้องไปดูพระราชบัญญัติหรือพรบอาหาร
ครับ
ที่ทำไปในปีสองห้าสองสองใช่ไหมฮะตามมาตราสี่สิบเนี่ยเขาบอกว่าห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาคุณประโยชน์
อือฮึ
คุณภาพสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จหรือเป็นการหลอกลวงให้คนหลงเชื่อโดยไม่สมควรซึ่งอันนี้ไม่ใช่แบบแค่ปรับเดียวนะเว้ยมีโทษจำคุกสามปีปรับไม่เกิน สามหมื่น และนอกจากนั้นเนี่ยคือการโฆษณาโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตอย.ก่อนเนี่ยก็ผิดนะครับตามมาตราสี่สิบเอ็ดก็โดนปรับไปอีก ห้าพัน
ครับ
ซึ่งคำถามเราต้องมาตั้งคำถามจากมาตราเมื่อกี้เขาบอกว่าหนึ่งคุณโฆษณาคุณสมบัติที่เป็นเท็จอ่ะ
อืม
อันนี้คือพูดตรงๆไปเลยว่าเฮ้ย mislead อ่ะคือแบบ
เออ
คือนำไปในทางที่มันผิดอ่ะแบบบอกว่าเฮ้ยอ่ะคุณอาจจะไม่ได้มีคุณสมบัตินั้นเลยแต่คุณไปพูดอย่างเงี้ยหรือคุณไปบอกในเหตุที่แบบว่าอ่ะทำให้เขาเข้าใจผิดไปเอง ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ซึ่งถ้าความผิดเนี้ยเราตีว่าอ่ะสมมติคุณคนคุณตังเมเนี่ย แม่งผิดในประเด็นนี้ใช่ป่ะเราก็ต้องมาวัดกันที่ว่าเขาจะผิดจะถูกเนี่ยคือไออาหารเสริมเขาเนี่ยทำอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า
เออใช่ครับ
ถูกไหมครับซึ่งซึ่งถ้าคุณถ้าเราเป็นทนายของคุณตังเมเนี่ยเราต้องบอกว่าเฮ้ย
ครับ
มึงต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าอาหารที่มึงทำเนี่ยมันส่งผลกับกลุ่มตัวอย่างจริงๆมีรีเสิร์ชอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆใช่ไหมครับ ซึ่งอันเนี้ย
ยากนะ
อืมยาก เพราะว่าปัจจัยมันเยอะมากนะครับเราคือ
ใช่
อย่างเราไม่รู้ว่าคนนั้นใช้ไลฟ์สไตล์ยังไงคุณอาจจะเป็นคนชอบออกกำลังกาย
อาจจะต้องแบบต้องโชว์ report การทดลองเป็นกลุ่มอะไร
ถูก
ซึ่งมันยากมาก
ถูก และการควบคุมปัจจัยภายนอกเช่นแบบคุณจะไปสืบให้ศาลฟังยังไงอะแบบอ่ะคนนี้ แดกข้าวขาหมูทุกวันสามมื้ออ่ะแดกข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบแล้วคุณก็เหนียงไม่ลด แม้คุณจะกินไอ้ไอ้ผงเนี้ย กับอีกคนหนึ่ง healthy ออกกำลังกายกินอาหารที่ไขมันต่ำควบคุมปริมาณอาหารที่เข้าและเขาลดจริงเนี่ยมันก็พิสูจน์ไม่ได้ถูกไหมฮะ
อืมใช่ครับ
จากกรณีเนี้ยครับ อย.เป็นคนฟ้องใช่ไหม
ในใช่คือกรณีเนี้ยผมเข้าใจว่ามีคนเข้าไปร้องเรียนกับอย.และอย.เป็นคนฟ้อง
อย่างนี้ถ้าเกิดเรา เป็นคนธรรมดาไปฟ้องเองได้ไหมไม่ได้ยืมมืออย.
ถ้าถามผมนะครับในมุมเนี้ยคนธรรมดาที่ไปฟ้องเองต้องเคยต้องเป็นผู้บริโภคก่อน
อ่าใช่หมายถึงว่าต้องเป็นลูกค้าไง
ใช่ต้องเป็นคนที่บริโภคเข้าไปแล้วแล้วมันไม่ได้ผลจริง
พอเรื่องมันเริ่มแดงละเรื่องมันเริ่มแดงแล้วก็เริ่มแบบเอ้ยเชี่ยฟ้องแม่งเลยโดนหลอกว่าว่าอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
อืมผมว่าถ้าถ้าเป็นคนธรรมดาต้องไปทางนั้นครับซึ่งอันนี้
อืม
ครับ
ดีครับคำถามคือถ้าเราเป็นหนึ่งในคนที่อยากได้คำว่าเหยื่อแล้วกันเป็นผู้เสียหายที่เกิดขึ้น
เหยื่อ
ด้วยด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจของคุณตังเมเนี่ยใช่ป่ะคุณต้องทำยังไงคุณมีสองช้อยให้เลือกถูกไหมครับช้อยแรกคุณไปฟ้องเอง อ่า ที่ศาลอะไรก็ว่าไปเรื่องคุณเป็นผู้บริโภคคุณจะเรียกค่าเสียหงเสียหายคดีผบหรือว่าเป็นคดีอาญาเนี่ยคุณก็สามารถทำได้อันนี้ข้อแรก แต่ถ้าง่ายกว่านั้นผมว่าคุณไปร้องเรียนกับที่สคบเอ้ยที่อย.ครับแล้วก็ไปดูว่าเฮ้ย ต้อง คิดต้องแบบเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ตรงนั้นผมว่าน่าจะง่ายกว่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกในมุมของฐานะผู้บริโภคหรือว่าประชาชนแบบเราๆเนี่ยบางทีเนี่ยการที่เราบอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีได้เอง
ครับ
เราสามารถไปฟ้องเองที่ศาลได้เนี่ยแต่มันอาจจะไม่ใช่ option ที่ดีที่สุดหรือว่าทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเราอย่างเช่นการที่ให้เจ้าพนักงานหรือว่าตัวองค์กรผู้เป็นทำหน้าที่กำกับดูแลเนี่ย
ถูกครับ
step in เข้ามาการที่จะดำเนินคดีหรือว่ามาตรการป้องกันความเสียหายคุ้มครองตัวประชาชนอ่ะบางทีเขามีเครื่องไม้เครื่องมือมากกว่าเรา
อ่าครับ
แล้วเขาแบบ
อ๋อ ครับ
ถึง ถึงไม้ถึงมือมากกว่า
คุณออฟครับเขาไปถึงมะเร็งหายแล้วก็หายโควิดด้วยนะเว้ย
ครับ
ไอ้เหี้ยโควิดเขายังหาวัคซีนกันอยู่เลย
เชี่ย
ยังมีประเด็นปัญหาวัคซีนกันอยู่เลย
ทำไมแบบ อเมริกากับจีนทำไมมันโง่อย่างนี้
ทำไมไม่มาซื้ออาหาร
ทำไมมึงไม่มา ไม่มาหา
เสริม
ตังเม
เออมาหาตังเมนี่จบไปแล้วเนี่ยอ่ะ
อืม
ซึ่ง โหถ้าสมมุตินะฮะถ้าผมเป็นคนคิดมากสักนิดนึงไปเจ้าหน้าที่รัฐนะแล้วตอนนี้มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินใช่ป่ะ ซึ่งอันเนื่องมาจากเหตุร้ายแรงคือโควิดที่มันระบาดตอนนี้ การที่คุณโฆษณาทำให้ประชาชนเข้าใจผิดอย่างเงี้ย มันเป็นหนึ่งในข้อห้ามที่คุณอาจจะมีโทษติดคุกได้เลยนะครับ
อืม
อยู่ในช่วงเนี้ยเพราะเขาเพราะการที่ประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ยเขาควบคุมถึงแม้กระทั่งการเผยแพร่ข่าวสารที่ misinformation อ่ะเป็นข้อมูลที่ผิดสำหรับสถานการณ์นี้ด้วยนะ
อืม
เออเพราะว่าโหนี้ ก็พูดยากครับว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นเพราะว่าอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าเขาเชื่อกันจริงๆอ่ะ
อืมผมว่าถ้าสมมติว่าเรามองมุมกลับนะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอาหารเขาอ่ะเขาเป็นคนคิดค้นเขาคิดเอาสูตรอะไรเงี้ยมาพิสูจน์เองแล้วเขาทดลองกับตัวเองแล้วมันมันได้ผล
อืม
เราอาจต่อสู้ในมุมของเจตนาก็ได้นะว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกลวงไม่ได้มีเจตนาที่จะโฆษณาเกินความเป็นจริง เขาทดสอบกับตัวเขาแล้วได้ผลแบบนั้นจริงๆอย่างเงี้ย
ยากมาก
ผม ผมว่าถามว่าถามว่ายากไหมผมว่ายากแต่ว่า
คือ
ก็ยังมีแนว
คือด้วยพื้นฐานแล้วผมของคุณตังเมเขาเป็นคนออกกำลังกายเยอะอยู่แล้วไง
อ่าถูก
ใช่
คือเหนียงเขาอาจจะหายอยู่แล้วเว้ยจมูกอาจจะเข้ารูปตาตาสองชั้นไหมก็ไม่แน่ใจนะออกกำลังกายตาสองชั้นหรือเปล่า
ครับ
คืออย่างข้อเนี้ยข้อนี้ก็พิสูจน์ยากละ
แต่แบบ หืม โหผมไม่รู้พูดยังไงเรื่องตาสองชั้นเนี่ยแต่สมมติอ่ะถ้าคุณออฟคุณแนทเป็นทนายของคุณตังเมเงี้ย เอาไงเรื่องเนี้ย
ผมก็ต้องบอกว่าหนึ่งต้องพิสูจน์ได้
ไม่ทำ <laughs>
หนึ่งต้องพิสูจน์ให้ได้ครับว่าผลิตภัณฑ์ของเขาอ่ะมีคุณสมบัติตรงตามที่เขียนอยู่ ไม่ไม่ไม่ได้อาจจะไปในแนวว่าเฮ้ย
อืม
หนึ่งอะเราไม่ได้หลอกในส่วนของสรรพคุณส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ยส่วนผสมเนี่ยต้องถูก ไม่ใช่แบบ
ครับ
ใส่หนึ่งสองสามสี่แต่ปรากฏว่าใส่แต่หนึ่งอย่างเดียวไม่มีสองกับสามอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้ก็ต้อง
อ่าถูกถูก ครับ
ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ต้องถูกต้องตามตามแบบส่วนประกอบของมันอะส่วนคุณสมบัติเนี่ยมันจะไปเหมือนพวกเกณฑ์อาหารเสริมต่างๆอย่างเช่น
ครับ
คุณไปซื้อไอ้พวก ในเอ่ออาหารเสริมเป็น
มีบีสิบสอง
เออ <laughs> คุณไปซื้อพวกแบบ supplement อะ supplementary กินอะคุณไม่มีทางรู้หรอกคุณกินมันทั้งร้านอะ
ครับ ครับ
คุณรู้สึกยังไงอะตายไม่ใช่อะไรหรอก
ไตพัง
<laughs> เพราะฉะนั้นนะคุณก็เลือกกินอ๋อโอเคใบแปะก๊วยลดความเครียด
เฮ้ย ช่วงนี้ไอ้นี่กำลังดังอะไรนะ ที่มันเป็นเชื้อรา
ถั่งเช่า ถั่งเช่าป่ะ
ที่มันเป็นเชื้อรา
เช่าเช่า
ใช่ไหม
เออ ถั่งเช่า ถั่งเช่า
ตอนนี้โดนกวาดแล้วนะโฆษณาโดนกวาดแล้วมีโทษด้วย
อันนั้น ก็ก็เป็นอะไรที่แบบบางทีกินโสมอย่างเงี้ย กินโสมบางทีบางคนก็บอกนั่นหรือว่ากินซุปไก่สกัดอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าโอ้โหได้โปรตีนสูงเข้มข้น intense หนักๆมากกระป๋องละสี่สิบบาท
เท่ากับ เท่ากับไข่หนึ่งฟอง
ไก่เออเท่ากับไข่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไข่ใบละสองสามบาท
อ่า
อะไรประมาณนั้นซึ่งซึ่งอันนี้มันพิสูจน์ยากเนาะนอกเหนือจากแต่ว่าเราเราเรามาเปรียบเทียบอาหารบางอย่างที่แบบมันตรงๆมากกว่าอย่างเช่นพวกน้ำที่มันใส่วิตามินหรือว่าอ่าตัวเครื่องดื่มชูกำลังแบบเนี้ยอย่างนั้นน่ะ
ครับ อืม ครับ
ส่วนผสม องค์ประกอบของมันน่ะมันครบถ้วนตามที่เขียนไว้ในฉลากไง
อืม
เขา mislead ไปเลยว่าเฮ้ยตัวเครื่องดื่มของเขาอ่ะไม่มี บี สิบ ถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอย่างเงี้ย
เลิกร้องเพลงแล้วตอนเนี้ย ที่มี บีสิบสอง เนี่ย ตอนนี้
<laughs>
ดังขนาดว่าไปมี
อะไรประมาณนั้น
มีแบบถ้วยฟุตบอลเองที่อังกฤษเลยนะเว้ย
ใช่ครับซึ่งถือว่าเป็นหุ้นที่น่าจับตามองมากตัวนี้ เพราะว่า ขายความขายแบบเหมือน royalty ของนักนักร้องที่แบบเป็นตำนาน
ไม่พี่ เอ้ย ไม่ ไม่ คุณออฟ ผมไม่คิดว่าเขาแบบจะ จะแดกยี่ห้อเนี้ย เพราะว่าแบบชอบแบบบัวลอยอย่างเงี้ย ผมว่าไม่ใช่
ไม่แต่ว่ามันถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จนะเพราะว่า partner หุ้นส่วนของเขาอ่ะก็เป็นคนที่แบบปลุกปั้นธุรกิจนี้ขึ้นมาเหมือนคนนึงมีของคนนึงมีชื่อเสียง
เออหือ ผมเคยได้ยินว่า
บวกกัน
คือคุณออฟคุณแนทเคยได้ยินยี่ห้อลูกทุ่งป่ะ ตอนนี้เขาก็เลิกทำไปแล้วนะ
<laughs>
เออ นั่นแหละครับ อ่ะ แต่สมมติว่า สมมติถ้าเป็นผมนะ อยู่ดีแบบโดนเขาแบบมาโยนใส่หน้าอย่างเงี้ยว่า เฮ้ย ฉันกินของคุณน่ะ แล้วมันไม่เป็นตามที่คุณโฆษณาอย่างเงี้ย
อือฮึ
เป็นผมจะไปว่าแบบ ก็ฉันลองแล้วของฉันน่ะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ และฉันเชื่อจริงๆ ฉันไม่มีเจตนาที่จะแบบว่าโกหกคุณเลยนะ สรรพคุณที่ฉันพูดมันเกิดขึ้นกับฉันจริงๆ แต่แค่ไม่เกิดขึ้นกับคุณเท่านั้นเอง
เขาทำอย่างนั้นก็ได้เว้ยแต่แบบต้องดู feedback ตอนหลังที่จบคดีด้วย
อืม แต่สุดท้ายจริงๆแล้วอ่ะ ผมว่านะ
คือเขาเป็นเขาเป็นแบบ public figure ใช่ไหม
เออ
ครับ
คือเขาอาจจะไม่มีทางในการทำมาหากินนะ
ก็เขา ครับ แต่จริงๆเรื่องพวกนี้ถ้าถึงในชั้นศาลจริงมันต้องคงจะต้องไกล่เกลี่ยวะ
ครับ
ไก่อยู่แล้ว ตอนนั้นก็ต้องเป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 
เออ ก็คือจ่ายจ่ายเงินไปแบบให้มากที่สุดอะไรเงี้ยอ่ะสมมติเรื่องอย่างเงี้ย เรื่องอย่างเงี้ยนะครับ
สมมุติถ้าคุณเป็นทนายแล้วคุณมองอีกมุมหนึ่งอะในมุมที่แบบว่าเห็นแฟกต์แล้วแบบไอ้เชี่ยหมดทางสู้
คุณ
ไม่ใช่แบบว่า
จ่าย
ไม่ใช่แบบว่าเหมือนเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างกันว่า เราต้องหาวิธีพิสูจน์คุณสมบัติ แต่คือเห็นกันอยู่แล้วว่ามันพิสูจน์ไม่ได้
อืม ครับ
อย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ถ้าเป็นผมผมก็อย่างที่คุณแนทพูดตอนแรกอะมีเท่าไหร่ต้องจ่าย
อืม
แต่จ่ายแล้วอะเอาอันนี้อาจจะแบบขอแบบนิดนึงนะแบบลงเรื่องนึกคดีนิดนึงจ่ายแล้วก็ต้องลงในสัญญาว่าห้ามเปิดเผยข้อมูลอะ
อ่าถูก
คนอื่นจะรู้ไม่ได้ว่าเราจ่ายเท่าไหร่เพราะไม่งั้นทุกคนจะมาเรียกอย่างนั้นหมดถูกไหม
ใช่
ครับ
อาจต้องขอคืนสินค้าหรืออะไรอย่างงี้
ครับ
โอ้ถ้ามันต้องอ้วกเลยนะ
ไม่สิ ก็ขอคืนที่เหลืออยู่จ่ายเงินคืนอะไรก็ว่ากันไปมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
แบบเก็บไม่ขายใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ก็เหมือน feel แบบว่าของ
คือ
คิว ซี แล้วเรียกคืนนะ defect
อืมอืม
อืม
ก็เป็นอารมณ์แบบชดเชยค่าเสียหายกับบุคคลที่เขาได้รับความเสียหายหรือว่าอะไรอย่างนี้
อ่ะแล้ว
ใช่
ให้เรื่องไปดำเนินการปฏิบัติตามหรือชำระค่าปรับอะไรกับองค์กรที่เขาควบคุมกำกับดูแลอย่างเช่นอย.เนี้ยก็ไปเปรียบเทียบปรับหรืออะไรก็ว่ากันไปก็น่าจะ
ครับ
น่าจะจบน่าจะจบในเวนี้มากกว่าซึ่งเราก็หวังว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดแบบอะไรอย่างนี้ครับเราก็ไม่ได้
อ่า แต่แต่เรื่องนี้เราน่ายินดีนะครับที่แบบองค์กรในที่เป็น regulator อย่างตัวเอ่ออย.อย่างเงี้ย <coughs> ที่เป็นคนควบคุมอ่ะเขาดำเนินเรื่องนี้เร็วเพราะว่าเราจะปล่อยผมไม่หมายถึงว่าคุณตังเมคนเดียวนะเราจะปล่อยให้ใครอยู่ดีๆมาโฆษณาอะไรที่เกินจริงอย่างไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
เพราะแบบมันก็ต้องควบคุมเพราะไม่งั้นผู้บริโภคเนี่ยเสียหายแล้วเป็นคนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเขามาขายของเงี้ยมันไม่ถูกถูกไหมครับแต่อ่ะคำถามคือสมมุติว่าผมเป็นคนไปฟ้องใช่ป่ะแล้วทนายบอกว่าโอเคไกล่เกลี่ยอย่างเงี้ยถ้าคุณตังเมเขายอมไกล่เกลี่ยแปลว่าเขาขายของไม่มีคุณภาพจริงๆป่ะ
ครับ มันก็เป็นแค่ข้อสันนิษฐานหนึ่งคุณภูมิ
ไง
มองได้สอง
ถูกไหม
ว่า
แง่
ใช่บางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากมีปัญหาตั้งแต่ต้นไง
ก็อาจจะอยากจบด้วยดี
ครับ
ของเขาดีของเขาก็ยังดีแต่ว่า
ซึ่งการ
เขา
การไกล่เกลี่ยก็ไม่ได้แปลว่าคุณผิดแต่แค่เขาอยากระงับข้อพิพาทนี้เท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
ใช
เออ่ ทีนี้คุณรู้จักทนายคุณแล้วนะครับผมว่าการโฆษณาว่าจะยกตาสองชั้นได้หน้าลิฟต์ขึ้นมาหรือว่าจะทำให้แก้มตอบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าของคุณมีคุณสมบัติตามนั้นจริงหรือเปล่า
อือฮึ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านผู้ฟังทุกท่านคงจะสนุกไปกับพวกเราใน episode นี้หากท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะสามารถติชมฝากหาพวกเรา Call My Lawyers ได้ที่เพจ Facebook YouTube หรือช่องทางที่ท่านรับฟังอยู่ในขณะนี้ครับสำหรับวันนี้ผมออฟเนตคุณภูมิภูมิพงษ์และคุณแนทอติชาติขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ